สวัสดีทุกคน วันนี้คุณครูจะมาวาดรูปหนึ่งในนักล่าปีศาจแผนกพิเศษสี่นะคะ เป็นผู้ชายหน้าตาหล่อ หุ่นดี มาดนิ่งนะคะ แล้วก็ยังมีเอกลักษณ์ ตรงที่ผูกจุกไว้ด้านบนด้วยนะคะ พูดแบบนี้แล้ว แฟนๆของเรื่อง Chainsaw Man เนี่ยน่าจะรู้ในทันทีเลยนะคะ คลิปนี้เป็นการวาดแบบเร็วๆนะคะ เน้นความสนุก เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยคุณครูได้นำไปลงใน TikTok ก่อนแล้วนะคะ คุณครูเห็นว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจนะคะ ก็เลยมาปรับความเร็วให้ช้าลง แล้วก็มาฝากนักเรียนที่อยู่ใน YouTube นะคะ ให้ได้รับชมกัน รูปนี้คุณครูจะเริ่มวาดจากตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยายออกมาเป็นคิ้ว แล้วก็จมูก พอจมูกเสร็จแล้วก็มาเป็นปากนะ เพราะว่ามันจะกะง่าย ติ๊กสามด้านไว้นะคะ เพื่อทำรูปหน้านะ แล้วค่อยๆลากรูปหน้าเนี่ยให้ใกล้เคียง ตอนแรกคุณครูก็ร่างยาวไปหน่อย คุณครูก็ตัดคางให้สั้นลงนิดนึง กำหนดจุดของปลายผมนะคะ แล้วก็ดูทิศทาง ความกว้าง ความหนาของผมนะคะ ค่อยๆแยกผมออกมาทีละเส้น ตรงนี้นักเรียนต้องสังเกตเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะเหมือนไม่เหมือนเนี่ย ผมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลย คุณครูอยากให้นักเรียนร่างเบาๆกันก่อนนะคะ ที่คุณครูต้องร่างเข้มๆ เพราะว่าอยากให้นักเรียนเห็นชัดๆนะ ซึ่งถ้าเป็นปกติแล้วคุณครูจะร่างภาพเบากว่านี้นะคะ ร่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเน้นตัดเส้นทีหลัง รูปนี้ระวังให้ดีนะคะ คุณครูเพิ่งมาสังเกตเห็นตอนที่รูปนี้เสร็จแล้วว่าคุณครูวาดหูไม่เท่ากันนะ ถ้านักเรียนวาดตามก็ปรับให้หูข้างขวาต่ำลงมาหน่อยนะ กะความสูงของศีรษะด้านบนนะคะ โดยใช้คิ้วถึงคางคูณสองนะ แล้วค่อยลากให้ศีรษะกลมโดยเส้นจะมาหยุดที่หูนะคะ ตรงนี้ต้องกะให้ดี กำหนดจุดไว้ด้านบนตรงกลางศีรษะนะคะ แล้วก็วาดผมที่เป็นจุก โดยปลายผมเป็นแฉกแยกออกจากกันนะ ตอนนี้หน้าเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนคงดูออกแล้วนะว่าเป็นอากิหรืออาคินะคะ ในเรื่อง Chainsaw Man รูปนี้มีส่วนที่ยากที่สุดอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือมือ แถมรูปนี้เนี่ยมือยังอยู่ในระยะหน้า ซึ่งเราจะต้องเก็บรายละเอียดโชว์กันด้วย คุณครูเริ่มวาดจากนิ้วก่อนนะคะ นิ้วที่อยู่ใกล้ๆกับปาก แล้วก็อยู่บนใบหน้า เพราะว่าเราจะกะง่าย เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆวาดลงมานะ โดยวัดจากของที่วาดเสร็จแล้วนะ เช่น ข้อมือเนี่ย ทางด้านซ้ายเนี่ยอยู่ไม่เกินหูทางซ้ายนะ แล้วก็นิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยจะต้องมีข้อต่อให้ครบนะคะ ดูว่านิ้วชี้กับนิ้วก้อยเนี่ย ความสูงเนี่ยต่างกันยังไง หาเส้นระดับให้เจอนะคะ พอดีว่าคุณครูไม่ได้วาดให้ดูซะด้วย ถ้ายังไงนักเรียนลองศึกษาและดูจากที่คุณครูวาดนะคะ ว่าเวลาคุณครูวาดข้อต่อเนี่ยคุณครูวาดยังไง เวลาคุณครูวาดร่องของกระดูกเนี่ยคุณครูวาดยังไงนะคะ ไว้คลิปไหนเรามาฝึกวาดมือกันนะคะ มือที่มีโครงสร้างข้างในมีข้อต่อมีร่องมีเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูจะมาเก็บรายละเอียดให้ดูอีกครั้ง ส่วนใหญ่คลิปสอนของครูภรทาง YouTube เนี่ยคุณครูก็จะสอนวาดแบบละเอียดละเอียดนะคะ ยกเว้นคลิปที่ตัดมาจากทาง TikTok นะคะ TikTok เนี่ยคุณครูจะวาดอีกสไตล์เลย ก็จะเป็นสไตล์แบบวาดไปเลยนะคะ ไม่ได้ขึ้นโครงสร้างแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ดูเหมือนกับใน YouTube นะ แต่ใน TikTok เนี่ยก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ใครสนใจอยากดูคลิปสอนแบบวาดเร็วๆ สนุกๆ ก็ไปตามได้ใน TikTok นะ ถ้านักเรียนคนไหนสนใจอยากจะมาเรียนกับครูภรโดยตรงนะคะ คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสองนะ มีสอนวาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน การลงสีนะคะ แล้วก็งาน ดี ไอ วาย ออกแบบต่างๆด้วย ช่วงนี้ก็มีนักเรียนตามมาจาก TikTok นะคะ มาสมัครเรียนกับครูภรเยอะมากๆเลย ถ้านักเรียนสนใจก็มาสอบถามคอร์สเรียนนะคะ แล้วก็เข้ามาสมัครเรียนกับคุณครูได้ตามช่องทางนี้นะคะ ตรงด้านหลังเนี่ยเขาจะสะพายดาบไว้ด้วยนะคะ คุณครูจะร่างเบาๆ เพื่อดูทิศทางของดาบนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็ใช้ไม้บรรทัดช่วยนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงที่ยาว เส้นตรงที่ยาวเนี่ยเราจะลากไม่ค่อยตรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บรายละเอียดต่างๆของดาบได้เลย อาจจะแรเงาช่วยเพื่อให้ด้ามของดาบเนี่ยดูนูนมากขึ้น เราก็เน้นเส้นนะคะ ให้เส้นดาบเนี่ยคมๆหน่อย เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ ติ๊กไว้ก่อนแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดช่วยด้วย เราก็มาเริ่มแรงเงาส่วนที่เป็นสีดำกันนะคะ ตรงนี้จะเมื่อยมือนิดนึงนะ คุณครูจะเริ่มจากด้านบนก่อน แล้วก็ค่อยๆลงมาด้านล่างนะคะ มือจะได้ไม่ดำ การวางมือเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการวาดรูป สังเกตไหมว่าคุณครูจะวาดของที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะ แล้วค่อยๆวาดของที่อยู่ทางขวาตามลงมา ตรงปกเสื้อสูทด้านซ้ายนะ คุณครูมีวาดผิดไว้นะคะ ก็ลบแล้วก็ปรับตามที่คุณครูทำได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มแรงเงานะคะ สีเข้มๆในภาพได้เลย พอติดสปีดแบบนี้แล้วเนี่ย การแรงเงาเนี่ยมันดูสวยดีนะคะ มันดูแบบค่อยๆเลื่อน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  สวยแปลกตาดี จริงๆแล้วเสื้อสูทของในภาพนี้จะเป็นสีดำสนิทเลยนะ แต่คุณครูเห็นว่าเป็นสีอย่างเงี้ยมันสวยดี แล้วก็อีกอย่างถ้าเป็นสีดำสนิทเนี่ย มันจะเมื่อยมือมากๆเลยนะคะ คุณครูก็เลยเอาแค่นี้ละกัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆของคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูแรเงาชุดสูทเสร็จ ภาพนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้เลย แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคุณครูในทุกๆช่องทางนะคะ มาดูคลิปสอนของครูแล้วก็มาฝึกวาดรูปตามกัน ขอบคุณมากๆเลย ใครดูคลิปนี้จบบ้าง คอมเมนต์เลขเก้ามาบอกคุณครูหน่อยนะคะ คุณครูอยากเห็นจังว่าใครดูคลิปนี้จบบ้าง แล้วมาเจอกันใหม่ในทุกๆช่องทางนะทุกคน คลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย